สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์อีกแล้วนะครับผมมีเว็บไซต์ดีๆนะครับมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ก็เว็บไซต์ที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับเป็นเว็บไซต์กดไลค์อีกแล้วนะครับผมกดไลค์กดติดอ่ากดไลค์ TikTok YouTube Facebook นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าเป็นเว็บไซต์ตัวไหนกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ใครกดให้ขอบพระคุณจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิ้งก์ไว้ให้เลยนะครับผมใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับคลิกเข้าไปสมัครกันได้นะครับ ก็เว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับผมก็เหมือนกับไลค์แชร์เปียบเลยนะครับผมก็ไลค์แชร์นี่แหละครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมแค่มาเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เจ้าเดียวกันนะครับผมก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับใส่เบอร์ปลอมอะไรได้หมดเลยนะครับผมก็แต่ค่าคอมมิชชั่นค่าค่าค่าเชิญเพื่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับผมพูดติดอ่างบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเราสมัครกันเลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็ช่องที่หนึ่งนะครับ มันให้ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับใส่เบอร์มั่วก็ได้นะครับหรืออีเมลก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านก่อนนะครับผมสองครั้งนะครับค่อยมาแก้ captcha นี้นะครับผมอ่ารหัสยืนยันนะครับ ก็เดี๋ยวสมัครไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอใส่เบอร์แป๊บนึงนะครับผมใส่เบอร์อะไรก็ได้นะครับ อ่าศูนย์อะไรดีนะครับคิดก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนะครับศูนย์แปดอ่าสองดีกว่าครับ ไม่รู้เบอร์อ่าอันไหนแล้วนะครับผมก็เบอร์มั่วๆเหมือนกันนะครับคิดไม่ออกครับผมก็ ใครจะใส่รหัสผ่านก่อนก็ได้นะครับยืนยันก่อนก็ได้นะครับผมแล้วแต่ได้หมดเลยนะครับ เจ็ดอ่าเจ็ดหกสี่แปดนะครับ ก็รหัสผ่านนะครับผม รหัสผ่านผมจะตั้งหนึ่งถึงหกนะครับ อ่าใครไม่มีบัญชีเอาของผมอันนี้ไปเล่นก็ได้นะครับผมผมจะไม่ปิดบังนะครับผมเป็นบัญชีทดลองครับก็เอาไปเล่นกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ อ่ายังไม่มีบัญชีนะครับผมจะเล่นตั้งไว้หนึ่งวันก่อนนะครับอันนี้ให้ได้อ่าขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมทำได้สิบงานหนึ่งวันนะครับผมสิบงานเลยนะครับแต่งานละ หนึ่งจุดหก บาทนะครับมันไม่เยอะนะครับ แต่ถอนขั้นต่ำนะครับผมก็ขั้นต่ำอยู่ที่อ่าห้าสิบบาทไม่ไม่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูในเว็บไซต์กันดีกว่าครับ ก็เมื่อกรอกเสร็จแล้วนะครับก็ส่วนอ่าอันล่างสุดนะครับไม่ต้องไปกวนอะไรกับมันนะครับผมมันเป็นรหัสเชิญนะครับก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับผมก็กดลงทะเบียนได้เลยครับผม ก็ อ่าปิดแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่รหัสกดสอบปิดนะครับ ก็ใส่ใหม่นะครับสองเก้าเก้าเจ็ดนะครับ ก็กดลงทะเบียนนะครับเข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ ก็ที่การไม่ไม่ไม่บันทึกดีกว่านะครับผม ก็การทำงานนะครับ การทำงานก็เข้ามาปุ๊บเลยนะครับผมก็ทำงานได้เลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็เลือกกดได้เลยนะครับผมผมจะเลือก TikTok ดีกว่านะครับผม TikTok ง่ายกว่าเพื่อนแล้วนะครับก็เลยดูเลยนะครับผมก็สิบงานนะครับผมหนึ่งวันได้สิบงานนะครับผมสมาชิกปกตินะครับ ก็ทำได้ตลอดนะครับผมจนเว็บไซต์ตัวนี้บินเลยนะครับทำได้ไปทุกวันนะครับถ้าเว็บไซต์นี้ไม่บินเราก็ทำได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับผมการทำงานก็ง่ายๆนะครับผมก็รับงานนะครับสิบงานนะครับ ก็ สี่ห้าหก เจ็ด แปดมันไม่ครบสิบแต่เราย้อนกลับมาได้นะครับย้อนกลับมารับอันเก่าได้นะครับ ถ้าเรารับรับรับครบแล้วนะครับผมมันจะเขียนว่าวันนี้หมดเวลาวันนี้เวลาหมดนะครับ แสดงว่าครบแล้วนะครับสิบงาน ก็วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมเจ็บคอนิดหน่อยนะครับผมก็เสียงขัดขัดติดติดขัดขัดก็ขออภัยจริงๆนะครับก็มาดูงานกันเลยนะครับผมงานนะครับ งานนะครับถ้าเพื่อนๆอ่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมไม่คลิกลิ้งก์เปิดลิ้งก์ไปก่อนนะครับส่งงานไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมทำทดลองให้ดูนะครับถ้าผมจะเอารูปภาพมาใส่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่รูปภาพอันอ่ารูปอันนี้ดีกว่านะครับใส่ดูสักรูปนะครับ ก็ใส่เสร็จนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวผมกดส่งงานให้ดูนะครับอ่าเห็นแล้วยังครับผมมันให้คลิกข้ามนะครับ อ่าดูอีกครั้งนะครับ คอยดูให้ดีนะครับผมมันจะขึ้นมาอ่าคลิกข้ามเพื่อส่งงานนะครับ ถ้าเราไม่เปิดลิ้งก์ก่อนนะครับมันไม่ได้นะครับ เราต้องอ่าคลิกเข้าไปเปิดลิ้งก์ก่อนนะครับเมื่อคลิกเข้าไปกับอ่าคลิกกลับออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องแคปไม่ต้องอะไรสักอย่างนะครับถ้าเรามีรูปภาพอ่าอะไรก็ได้นะครับ แต่เราต้องอ่าคลิกเปิดลิงก์ก่อนนะครับเราส่งงานไม่ได้อย่างนั้นนะครับ ออกยากนะครับผม TikTok เดี๋ยวผมขอใส่รูปภาพแป๊บนึงนะครับ ครับผมก็ใส่รูปภาพแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆมีรูปภาพอ่าอยู่แล้วก็ใส่ได้เลยนะครับแล้วแต่รูปภาพอะไรก็ได้นะครับแต่ให้เปิดลิงก์ก่อนนะครับจำไว้ดีนะครับผม ก่อนจะส่งงานนะครับคลิกเปิดลิงก์ก่อนนะครับถ้าเราไม่คลิกเปิดเราส่งงานไม่ได้นะครับเหมือนที่ผมทดลองให้ดูเมื่อกี้นะครับก็เมื่อผมคลิกลิงก์แล้วนะครับผมเปิดลิงก์แล้วก็ส่งงานดูนะครับได้ไหมคอยดูนะครับเห็นหรือยังครับผมประสบความสำเร็จนะครับถ้าเราไม่คลิกเปิดลิงก์ตัวนี้ก่อนนะครับ คลิกไปหน้างานเขาก่อนนะครับผมมันจะส่งงานไม่ได้นะครับ เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะครับผมง่ายๆนะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับแค่เอารูปภาพมานะครับผมแล้วก็ส่งงานแค่นั้นเองนะครับแต่นะครับผมแต่ต้องเปิดอ่า ลิ้งก์ TikTok ก่อนนะครับผมคลิกลิงก์ไปอย่างนี้นะครับคลิกที่เปิดลิงก์นะครับก็ให้มันเด้งเข้าแบบอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็เรากดออกได้เลยนะครับไม่ต้องกดไลค์กดอะไรสักอย่างครับผมแล้วแต่เพื่อนๆจะกดก็ได้นะครับไม่กดก็ได้นะครับ ก็กดออกได้เลยครับผม กดออกเสร็จนะครับก็อ่าส่งงานนะครับผมใส่รูปภาพเดี๋ยวผมใส่รูปภาพอ่ามั่วๆไปก็ได้นะครับ อ่าใส่รูปภาพตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็ใส่เสร็จนะครับคอยดูนะครับผมส่งงานได้เปล่านะครับ ก็ประสบความสำเร็จนะครับผมอ่ารูปภาพอะไรก็ได้นะครับผมตรวจสอบผ่านหมดนะครับผมทดลองแล้วนะครับ แต่นะครับถ้าเราไม่เปิดลิ้งก์นะครับเราใส่รูปภาพไม่ได้นะครับนะครับก็ทดลองให้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมไม่ได้คลิกลิ้งก์ทีนะครับผมอันนี้นะครับก็ใส่รูปภาพดูนะครับผม ผมยังไม่ได้คลิกลิ้งก์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆคงงงอีกนะครับ ก็ส่งดูนะครับอ่าดูเลยครับนี่เลยมันจะขึ้นบริเวณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับจะขึ้นอยู่บริเวณนี้นะครับคอยดูนะครับ อ่าคลิกข้ามเพื่อส่งงานนะครับมันไม่ได้นะครับมันต้องอ่า เปิดลิ้งก์ก่อนนะครับผมก็คงจะเข้าใจกันนะครับผมทำให้ครบสิบงานต่อหนึ่งวันนะครับก็แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกันต่อนะครับ ก็ของฉันกันก็ต่อนะครับผมเดี๋ยวไปดูบัญชีธนาคารแป๊บนึงนะครับผมว่ามันมีบัญชีธนาคารอะไรบ้างนะครับ ก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับ บัตรเครดิตนะครับอ๋อมันต้องให้กรอกชื่อก่อนนะครับผมผมขอไม่เข้าไปดีกว่านะครับผมเดี๋ยวชื่อนะครับเมื่อเรากรอกไปแล้วนะครับเราจะไปใส่บัญชีธนาคารแล้วก็มันเผื่อไว้นะครับบัญชีถูกบล็อกนะครับเดี๋ยวเรากรอกเสร็จแล้วมั่วอีกนะครับ ค่อยใส่นะครับผมเวลายอดเราจะถอนนะครับค่อยทำการเพิ่มบัญชีนะครับทีหลังก็ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับผมสำหรับบัญชีธนาคารนะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆทำนะครับ ก็ส่วนประโยชน์นะครับผมผมประโยชน์มันไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเหมือนกับไลน์แชร์เปียบเลยนะครับ ก็เจ้าเดียวกันนะครับแค่เปลี่ยนชื่อเองนะครับผมก็มันไม่มีอะไรมากนะครับผมดูนะครับผมค่าคอมนะครับผมได้หรือเปล่านะครับ ก็อ่านดูนะครับอ่านดูเพื่อนๆคงอ่านอ่านดูได้นะครับผมผมจะไม่อ่านให้ดูแล้วนะครับผมเพราะว่าจะเสียเวลาไปเยอะนะครับนี่ก็เจ็ดนาทีกว่าแล้วนะครับก็ วันนี้นะครับ พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าว่าขาดเหลือตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมแนะนำเบื้องต้นนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมมาใหม่สดๆเลยนะครับผมก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เล่นก็รีบเล่นเลยนะครับผมสายฟรีไม่ควรพลาดนะครับผมของอย่างนี้นะครับผม ลองดูนะครับผมขั้นต่ำห้าสิบบาทหรือว่าร้อยหนึ่งประมาณนั้นนะครับผมก็ครบร้อยก็ถอนดูนะครับถ้าไม่จ่ายก็ไม่ต้องเล่นมันนะครับผมแค่นั้นเองนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ